ขอหน่อยนะครับผม เพื่อ เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม เอ เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ เฮ้ยมึงจะบอกนะตัวเดียวกันฮะ <laughs> โอ้โห
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับไม่ต้องตกใจที่เห็นสองจอแยกกันแบบนี้นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมกำลังเก็บปั๊มอีเวนต์เพื่อจะเปิดตามล่าไม้เขียวกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับผมแล้วผมก็เข้ามา ไอ ดี แมน ยู พร้อมกันสอง ไอ ดี เลยนะครับจริงๆ ไอ ดี แมน ยู ผมมีหลาย ไอ ดี อยู่นะครับแต่ขอเน้นๆสอง ไอ ดี นี้แล้วกันนะครับถึงแม้ว่ากรีนวูดอาจจะไม่ได้เป็นนักเตะแมนยูแล้วนะครับผมแต่อยากได้นะครับรวมถึงแฮร์รี่แม็กควายด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงโรนัลด์อาราโคร่าง ซี เอฟ แปลกๆใหม่ๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเล่นแล้วก็เปิดพร้อมกันแบบนี้เลยนะ <laughs> ดูสิว่าเป็นอีกมิติหนึ่งในการเปิดคือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับคนที่เล่น Android นะครับผมที่สามารถเปิดแบบ multi multi app ได้แบบนี้นะครับถ้าเป็นพวก Samsung อะไรพวกนี้เปิดพร้อมกันได้สาม สามแอปเลยเหมือนกันนะครับผมเนาะนะเรื่องเทคนิคเรื่องอะไรนี้เนี่ยก็คอมเมนต์ถามได้นะครับผมแต่ถ้าลึกๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้พูดในในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมเรามาดูที่เนื้อหาในคลิปแล้วกันอันนี้ผมเล่นเก็บอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์เอ่อขับทัวร์นะครับผมซึ่งมันจะเก็บแต้มไปครบ สามพัน แต้มอันนี้แมตช์ที่สองแล้วนะครับผมแมตช์แรกผมเสมอทั้งสอง ไอ ดี เลยนะ ไอ ดี ซ้าย ไอ ดี ขวาเสมอพร้อมกันเลยนะครับผมและ ไอ ดี นี้กำลังจะเอ่อแมตช์ที่สองกำลังจะหมดเวลานะครับ ไอ ดี ขวามือจบแล้วนะครับชนะ สองหนึ่ง ก็หมายความว่าผมจะได้แต้มประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมก็บวกของเดิม หนึ่งพัน ก็น่าจะครบนะครับส่วน ไอ ดี ซ้ายมือนะครับเดี๋ยวรอจบก่อนน่าจะชนะเหมือนกันเมื่อกี้ก็ฉิวเฉียดเหมือนกันว่าจะหมดเวลาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวดูว่า ไอ ดี ซ้ายมือจะชนะหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นช่วงทดเจ็บแล้วนะครับได้ลูกเตะมุมครับโฟเดนโยกเข้าซ้ายเข้าขวาครับเลียดเข้าไปแล้วยิงตวัดลูกนี้มาหาแถวสองมีครับลีดิกสันยิงไกลจบยังนาทีที่แปดสิบแปดนำอยู่หนึ่งลูกครับถ้าเสมอเนี่ยแต้มไม่ครบ สามพัน นะแมตช์ที่สองผมต้องชนะนะคือแมตช์เนี้ยผมต้องชนะนะครับถึงจะได้แต้ม สามพัน ไอไอดีขวามือผมครบไปแล้วนะครับเดี๋ยวตอนเปิดเราก็จะเปิดพร้อมกันแบบนี้เลยนะเออเป็นอีกมิติหนึ่งนะไม่ไม่เคยทำคลิปแบบนี้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าขออนุญาตรวมคลิปนี้ไว้ในซีรีส์เส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี เกลือแมนยูแล้วกันนะครับเพราะว่าก็เป็น ไอ ดี แมนยูเหมือนกันนะครับแล้วก็ตามล่าเหมือนกันด้วยนะครับผมอ่ะบุกไปเรื่อยๆครับเกมรุกที่ดีที่สุดก็คือเกมรับครับอย่าให้บอทได้ตีเสมอนะครับอันนี้เราจะเล่นเองก็ได้ใช้บอทเล่นก็ได้นะครับเอ่อเก็บแต้มไวสุดก็คือเล่นแบบดีเจนนะครับผมหรือว่าบอทเจ็ดดาวนะครับผมก็ให้มันจัดทีมให้ลงตัวนะครับผมเนาะใช้แต้มโบนัสให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อจะจบไวที่สุดโอเคจบแล้วนะครับ ไอ ดี ซ้ายมือนะครับผมก็ชนะไปฉิวเฉียดหนึ่งประตูต่อศูนย์เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยว่ะแมตช์แรกทั้งสอง ไอ ดี ก็เสมอเหมือนกันนะครับผมแมตช์ที่สองก็เสมออ่าชนะเหมือนกันด้วยฉิวเฉียดเหมือนกันด้วยนะครับผมจะดูว่าแต้มครบหรือเปล่านะครับต้องครบสิไม่ครบได้ยังไงนะ ปึ้ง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 อ่า สามารถปรับภาพตามแนวตั้งแนวนอนได้นะครับผมอันนี้ผมปรับตามแนวนอนนะปกติผมจะเอาแนวตั้งไงแนวตั้งแบบถือมือเดียวงี้ได้นะครับแต่ว่านี่คืออัดคลิปก็ขอเป็นแนวนอนคนดูจะได้เห็นได้ชัดเจนนะครับผมอ่าปึ๊บปึ๊บอ่าได้เปิดฟรีแล้วหนึ่งครั้งนะครับผมนะทั้งสอง ไอ ดี เลยนะครับผมก็แต้มครบ สามพัน แต้มนะครับผมทีนี้ผมจะเปิดแบบนี้ตลอดเลยนะครับผมจะย้อนกลับไปนะครับผมอันนี้เป็นอีเวนต์ขับทัวร์นะครับตรงนี้นะที่เป็นรูปดอร์ทมุนด์นะทัวร์อีเวนต์ European Cup ตรงนี้นะครับผมก็จะได้เปิดฟรีเปิดฟรีแพ็กการ์ดเขียวหนึ่งครั้งนะครับมาเล่นให้แต้อ่าให้ครบ สามพัน แต้มอันนี้เป็น basic หลายคนน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ อี เอ็กซ์ พี Explosion นะครับผมหรือว่าระเบิดค่าพลังประสบการณ์เลยนะครับผมคืออันนี้ไม่เกี่ยวนะอันขวามือไม่เกี่ยว <laughs> ต้องอันแรกนะที่เป็น อี เอ็กซ์ พี คูณห้าสิบนะครับก็หมายความว่าใครจะปั๊มเวลแบบไม่อยากจะเปลืองแบบไอเทมอัพเลเวลอะไรเงี้ยแนะนำมาเก็บอันนี้นะที่เป็นคูณห้าสิบเนี่ยนะครับผมก็จะได้ทวีคูณนะพวกนักเตะที่ยังเลเวลไม่ตันนะครับมาเก็บได้แต่ถ้าเป็นนักเตะเลเวลตันแล้วก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าไปใช้โค้ชที่มี Affiliate ที่เพิ่ม Affinity ที่มันเพิ่มประสบการณ์คูณสองคูณสามนักเตะตามตามตำแหน่งเนี่ยก็จะได้โบนัสทวีคูณไปเลยนะครับผมอ่ะใครที่เป็นสายปั๊มเลเวลน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับอ่ะผมกดออกไปก่อนนะครับเปิบเปิบเข้าไปโอเคเดี๋ยวให้ดูทีมนิดนึงนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็น ไอ ดี Man U ทั้งสอง ไอ ดี เลยนะครับผมเปิบเปิบให้ดูนิดนึงเปิบเปิบเปิบนะฮะอ่าซ้ายมือก็จะเป็น ไอ ดี Man U ที่เป็นเอ่อเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี เกลือ Man U เนาะก็จะได้ทีมประมาณนี้นะครับมีเฟอร์ดินานด์มีอะไรนะครับส่วนขวามือเนี่ยก็จะเป็น ไอ ดี Man U เหมือนกันนะครับแต่เป็น ไอ ดี อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับเป็นเวอร์ชันเก่าแก่ที่ผมเล่นเล่นไว้นะครับผมตอนนั้นซื้อพงซื้อแพ็คเนี่ยก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะครับได้แพ็คแมนยูซื้อเนี่ย เด เค เอ เด เค อาร์ ก็ยังมีนะครับเนี่ยเก่าๆตัวเก่าๆก็ยังมีอยู่นะครับภาพมันจะสัดส่วนมันจะแปลกๆนิดนึงนะมันถูกบีบนะครับ <laughs> มันจะแปลกๆนิดนึงนะครับเนี่ยก็มีตัวแมนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวทำฟิลเตอร์ให้ดูก่อนกดไม่ค่อยโดนว่ะเพราะว่ามันถูกบีบนะครับกดไม่ได้กดฟิลเตอร์ไม่โดนว่ะมันถูกบีบอยู่นะครับกดยากนิดนึงไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเป็น ไอ ดี แมนยูแล้วกันนะครับผมเก่าแก่นะครับผมเล่นเล่นก่อน ไอ ดี ซ้ายมือ ไอ ดี ขวาเล่นเล่นนานแล้วตั้งแต่ภาค PES นะครับผมอ่ะมาลุ้นกันครับผมกดรับก่อนนะจ๊ะกดยากว่ะ <laughs> ขอแนวตั้งแป๊บหนึ่งโอเค อ่ากดรับกล่องรางวัลแนวตั้งก่อน โอเค แล้วผมย้อนกลับไปแนวนอนนะโอเคแล้วก็ไปที่แพ็คการ์ดเขียวนะครับผมนี่ปึ้งปึ้งส่วนหลุยส์ซัวเรสจะตามล่า ไอ ดี เลี้ยวภูไหมก็เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีทองเหลือเปล่านะ ไอ ดี เลี้ยวภูผมก็มีประมาณสอง ไอ ดี เหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่าตามทองเหลือพอที่จะร่วมสนุกหรือเปล่านะครับผมเอาเนี่ยคลิปนี้ขอขอแพ็คเขียวแล้วกันนะครับนี่เป็นครั้งแรกคือนานๆนานครั้งมากที่ผมจะมาเปิดตามล่าการ์ดเขียวแบบนี้นะครับพอดีว่าผมว่าแพ็คนี้มันน่าสนใจนะครับผมนอกจากแบบตัวแมนยูแล้วก็จะมีอาราโคที่เป็น ซี เอฟ นะเผลอๆนี่อาจจะขอรีวิวการ์ดเขียวซึ่งไม่ได้รีวิวมานานมากแล้วนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันนะฮะเปิดพร้อมกันเลยนะครับผมในแพ็คนี้เนี่ยมีตัวที่อยากได้อยู่อันดับที่หนึ่งเมสันกรีนวูดนะครับอ่าร่างมักเซยแต่เป็น ไอ ดี แมนยูก็อยากจะเก็บไปมาร่วมเก็บเก็บไว้นะครับอย่าลืมว่าบางบางบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยผมเก็บ ไอ ดี เอ่อผมเก็บเมสันกรีนวูดร่างการ์ด standard ไว้ในช่วงที่เขามีคดีเนาะแล้วมีข่าวว่าจะถูกถอดออกจากเกมนะครับผมแต่ร่าง standard อะเวลานักเตะที่มีประเด็นหรือไม่ไม่มีลิขสิทธิ์ต่ออะไรเงี้ยจะถูกลบก่อนเพื่อนเลยนะครับจะถูกเปลี่ยนเป็นการ์ดอื่นแล้วก็ไม่มีนะฮะเป็น unavailable player player ไปเลยนะครับผมและกรีนวูดอะผมเคยมีพวกการ์ดฟงการ์ดฟอยล์สมัยก่อนนะครับก็ถูกล้างไปหมดเลยนะครับเสียดายมากแต่ถ้าเป็นการ์ดพิเศษแบบนี้นะเป็นการ์ดเขียวแบบนี้นะครับผมด้วยตามคอนเซปต์ปัจจุบันแล้วเนี่ยพี่โคจะไม่ลบนะฮะพี่โคจะไม่ทำอะไรกับการ์ดเรานะเพราะฉะนั้นมันจะ safe กว่า safe กว่าการ์ด standard ถ้าใครเป็นสายเก็บนะครับเก็บพวกการ์ดพิเศษแบบนี้นะฮะเนาะจะปลอดภัยกว่านะครับแต่ก่อนอื่นนะเปิดให้ได้ก่อนเถอะมีโอกาสแค่สี่ครั้งให้คุณมีประมาณหมื่นทอง สองหมื่น ทองให้มีเป็นล้านทองก็เปิดไม่ได้ก็คือไม่ได้อะไม่มีการันตีนะฮะเปิดได้สูงสุดสี่นะครับก็คือเปิดฟรีหนึ่งครั้งแล้วก็ใช้ทองเปิดสามครั้งนะครับเป้าหมายที่หนึ่งคือเมสันกรีนวูดนะครับผมหรือว่าไม้เขียวนั่นเองนะครับเป้าหมายที่สองครับแฮร์รี่แม็กควายแน่นอนครับเพราะว่าเป็น ไอ ดี แมนยูนะครับก็ต้องการแม็กควายร่างนี้นะครับนี่ร่างนี้นะครับมาร่วมทีมนะครับเป้าหมายที่สองนะครับส่วนเป้าหมายที่สามนะครับก็คือโรนัลอาราโคครับผมร่าง ซี เอฟ Limited Edition เลยนะครับผมนึกถึงนึกถึงตอนตอนเอ่อใครนะตอนชิลูร่างประตูนะก็เป็น limited เหมือนกันนะครับอ่ะนั่นคือเป้าหมายของเราในคลิปนี้นะครับมันต้องได้มันต้องโดนบ้างเดี๋ยววะสอง ไอ ดี พร้อมกันเนี่ยไม่อันใดก็อันหนึ่งอ่ะต้องโดนบ้างเดี๋ยวขอเปิดฟรีก่อนแล้วกันนะครับเปิดพร้อมกันเลยนะจ้าเปิดพร้อมกันเลยนะครับไปนี่กดพร้อมกันเลยนะฮึบเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมพร้อมกันเดี๋ยวมันพร้อมกันไม่ได้เพราะว่ามันมันแบบ กดโดนอันไหนก่อนมันก็จะเป็นอันนั้นนะครับแต่ว่าเราจะพยายามกดพร้อมกันให้มากที่สุดนะครับปึ้งปึ้งแบบนี้นะครับไปขวาซ้ายเมสันกรีนวูดแฮร์รี่แม็กควายไปเลยพร้อมๆกันแบบนี้เลยครับผมขอหน่อยนะครับมา แปลงร่างอ่ะแคปภาพไปก่อนเก้าสิบหก เก้าสิบห้า ซี เอ็ม เอฟ ซี เอฟ โอ้โห อินเตอร์กับมิลานครับ ลาฟาเอลเลเอานะครับผมกับนิโคโลบาเลล่าครับไม่ได้เป้าหมายเราเลยสักตัวนึงเอ้ยตื่นเต้นดีว่ะนานๆเปิดแบบนี้ไม่ไม่เคยเปิดแบบนี้นะ เคยเปิดแบบไม่ได้อัดคลิปนะฮะเพราะเล่นกิจกิจกรรมเล่นอีเวนต์ปั๊มอีเวนต์ไปก็ก็เปิดแบบนี้แหละนะสอง ไอ ดี พร้อมกันแบบนี้นะแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปนะนี่เป็นครั้งแรกที่อัดคลิปแบบนี้นะครับบางคนยังงงนะเข้ามาแล้วงงๆนะครับ <laughs> รู้สึก iOS ทำไม่ได้นะถ้าไม่แน่ใจนะถ้าถ้าไม่ jailbreak นะทำไม่ได้นะโอเคเปิดฟรีไม่ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวรอใช้ทองเปิดเพิ่มนะครับผมทองมีพอป่ะวะมีเด้แค่ สองพันร้อย โอเคไปเฮ้ยแต่อัน ไอ ดี ซ้ายมือมีแค่สองร้อยทองว่ะ ไอ ดี ซ้ายมือนะเหลือแค่สองร้อยทองเพราะตอนนั้นเปิดตามล่าเฟอร์ดินานด์ไปนะครับผมทองไม่เหลือแล้วนะครับอ่ะไม่เป็นไรมันน่าจะต้องได้บ้างเหรอวะนะครับ ไปพร้อมๆกันครับหนึ่งร้อยสอยดาวดึงเมสันกรีนวูดลีโอเฟอร์ดินานด์ไปพร้อมๆกันเลยขอหน่อยนะครับผม เพื่อ เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม เอ เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ เฮ้ยมึงจะบอกนะตัวเดียวกันฮะ <laughs> โอ้โห เอาเฮ้ยตัวเดียวกันอีกนิโคแพสอะไรวะตัวเดียวกันอีกโอ้โหแล้วไม่ได้เป้าหมายเลยสักตัวหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้เนี่ยเผื่อผมต้องไปไปเล่น ไอ ดี อื่นนะฮะแต่เสียดายอยากได้ ไอ ดี แมนยู ประเด็นคือ ไอ ดี ไอ ดี ซ้ายมือเนี่ยเหลือทองร้อยเดียวนะเหลือร้อยสามสิบเจ็ดทองใช่ปะไม่มีทองเปิดเพิ่มแล้ว ไอ ดี ซ้ายมือนะครับแต่ ไอ ดี ขวามือเนี่ยมีทองพันหนึ่งนะครับก็พอ แต่เปิดได้แค่อีกสองนะเปิดได้แค่ ไอ ดี ละอีกแค่สองครั้งนะครับผมขอให้ได้รอบนี้นะครับ cancel ไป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  ตาลายแล้วตอนนี้ cancel ไป cancel ไป cancel ไปแล้วพร้อมๆกันนะครับหนึ่งสองสามไป เมสันกรีนวูดแฮร์รี่แม็กไกวร์ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสอง ซี บี เฮ้ยขวาโอ้ อะไรครับเนี่ยฮะไม่ได้ตัวที่ต้องการเลยวะคืออะไรโอ้แล้วไม่กอดครับทองไม่พอ ไอดีซ้ายมือทองไม่พอเลยครับผมขอเช็คนิดนึงมันอาจจะอยู่ในจดหมายใดๆนะขอเอียงภาพนิดนึงอาจจะอยู่ในภารกิจอาจจะขอยิงจุดโทษแป๊บนึงเผื่อพอไม่ได้ว่ะยิงจุดโทษก็ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ทองแล้วตายแล้วไม่พอว่ะจดหมายก็ไม่มีแล้วนะครับ แต่ใช่ว่ามีทองแล้วจะเปิดได้เหมือนกันนะ <laughs> ต้องไปเล่นอีเวนต์เคลียร์เพิ่มนะครับเพื่อจะได้ทองแล้วเนี่ยเอออ่ะโอเคเก็บไว้ก่อนแปะไว้ก่อนแล้วกันเหลืออีกเหลือโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะสำหรับ ไอ ดี ซ้ายมือนะหมดแล้วทองหมดแล้วแต่เหลือโอกาสอีกหนึ่งครั้งส่วน ไอ ดี ขวามือนะครับผมก็ทองยังมีแต่ก็มีโอกาสแค่ครั้งเดียวเหมือนกันนะอย่างที่บอกนะให้คุณมีเป็นหมื่นทองถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะโอกาสสุดท้ายครับ ไอ ดี ขวามือครับครั้งเดียวครับเมสันกรีนวูดมาขอหน่อยนะจ๊ะขอหน่อยนะจ๊ะ ตำแหน่ง เก้าห้า ซี เอฟ บาร์เซโลนาโอ้ ได้เราโค้วะ เอาเอาเอา โอเคโอเคเอาได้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 
Okay.
รับได้รับได้โอเค ได้โรนัลด์อาราโคนะครับผมเฮ้ยแต่ใจผมอยากได้เมสันกรีนวูดมาลองมากใจผมอยากรีวิวนะคือไม่ได้เล่นน้องมานานมากแล้วนะครับตั้งแต่อัปเดตเป็น eFootball นะไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะครับผมก็เสียดายที่เปิด ไอ ดี แมนยู ไม่ได้นะครับผมทั้งสอง ไอ ดี เลยนะครับแต่ว่าใจอยากได้จริงๆอยากจะลองเล่นรีวิวจริงๆนะครับผมอืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอลองอีกสักสอง ไอ ดี แล้วกันนะแต่ไม่มีเวลาเล่นแต่ขี้เกียจเล่นเปิดฟรีแล้วเดี๋ยวเปิดใช้ทองเปิดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวขอเข้าอีกสอง ไอ ดี แล้วกันเนาะอยากได้ คือต้องบอกว่าจังหวะไม่ได้จริงๆนะแพ็คมาแบบนี้จังหวะไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ ไอ ดี ที่เป็นแบบแมนยูอ่ะส่วนใหญ่ทองจะหมดครับ <laughs> ไอ ดี แมนยูนี่คือผ่านผ่านแพ็คเอ่อลูนี่กับเฟอร์ดินานด์ไป นะครับแทบจะไม่มีเหลือหลอเลยนะครับแต่ละ ไอ ดี ที่ผมเล่นแมนยูไว้นะครับผมมันทำให้พอแพ็คนี้มาปุ๊บเนี่ย ไอ ดี ที่ทำ full แมนยูไว้เนี่ยแทบจะไม่เหลือเลยนะครับผมแต่ ไอ ดี ที่ไม่ได้ทำไม่ค่อยได้ทำ full แมนยูเนี่ยจะมีทองอยู่นะครับเนาะ ไอ ดี ขวาเนี่ยเหลือทองแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต่ว่าเป็น ไอ ดี แมนยูอีกอีกหนึ่ง ไอ ดี ไอ ดี ซ้ายนี่ไม่ได้ทำแมนยูนะครับผมแต่ว่ามีทองเหลือนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าหมดไปกับแพ็คลูนี่แพ็คเฟอร์ดินานไปค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะล้าง ไอ ดี ไปบางทีอัดคลิปบ้างลงคลิปบ้างไม่ได้ลงคลิปบ้างก็ร่วมสนุกไปนะครับผมก็คนเล่นคนหนึ่งเนาะเนาะไม่ไม่ได้ไม่อัดคลิปทุกทุกทุก action ไปนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรขอลองแล้วกันนะครับ ไอ ดี ซ้ายมือ ไอ ดี ซ้ายมือเนี่ยมีทองอยู่เปิดได้สามครั้งนะครับแต่ ไอ ดี ขวามือเนี่ยเปิดได้แค่รอบเดียวอะแถมยังไม่ได้เล่นเปิดฟรีด้วยนะครับไม่เป็นไรผมคิดว่าแค่นี้ก็ลองลุ้นหน่อยนะครับ <laughs> มา ขอหน่อยนะจ้าเปิดพร้อมกันแบบนี้ก็มันดีว่ะเฮ้ย ขอพร้อมกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามาเหมือนกันเลยนะแฮร์รี่แม็กควายกับกรีนวูดนะโอ้โหโคตร peak กันนะลองดูครับจะเป็นแบบนั้นหรือไม่นะครับไปแฮร์รี่แม็กควายอ่ะเมสันกรีนวูดแฮร์รี่แม็กควายอ่ะ ซี เอฟ ซี บี ซี เอฟ ซี บี ซี เอฟ ซี บี แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม โอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกรีนวูด กรีนวูดอ่า เออไม่ใช่ ซี เอฟ เว้ยกรีนวูดเป็น อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับนี่ เมสันกรีนวูดแล้วมาหนึ่งร้อยทองเดียวซะด้วยนะครับนี่บทมันจะได้มันก็ได้คือดูดิไอดีซ้ายมือนี่มีทองเหลือ เจ็ดแปดร้อย นะครับแต่ไอดีขวามือนี่มีทองเหลือแค่ร้อยเดียวนะครับแล้วเปิดได้เฉยเลยแล้วไอดีแมนยูซะด้วยโอ้โห เปิดจอเต็มเลยแล้วกันนี่ <laughs> เปิดจอเต็มเลยแล้วกันเออโอเค ไอดีแมนยูนะครับอีกหนึ่งไอดีซื้อแพ็คแมนยูไว้ซื้อเทนฮากไว้ตอนนู้นนะครับผมเล่นเยอะครับไอดีแมนยูเล่นเยอะเพราะว่าก็เป็นกรณีแบบนี้นะครับคือบางทีเปิดได้เปิดไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องสำรองไว้เนี่ยมีเวคคงเวคฮอสไอ้นี่คงไอ้นี่โคเก็บเก็บไว้นะครับเนี่ยเก็บเก็บไว้โอเค จัดลงทีมเนี่ยเท่าไหร่วะคู่กับเทนฮากเนี่ยปีกขวา อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนโค้ชถ้าเป็นค่าทีมอ่ะเป็นเป็นอโมริมอันใหม่เนาะอโมริมใหม่จะต้องเป็น long ball นะครับเป็นเอาไวไม่ใช่ long ball เป็นเอาไวเอาไวหนึ่งร้อยหนึ่งนะหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับเมสันกรีนวูดนะครับ prolific winger ขอดูค่าพลังนิดนึงเด้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจบสกอร์เป็นเก้าสิบนะครับเพิ่มเป็นเก้าสิบนะครับผมแล้วก็ speed เก้าสิบสองเตะแรงเก้าสิบสี่ สองเท้านะครับอุ้ยน่าลองว่ะน่าลองว่ะทุกคนเนาะอ่าต้องรีวิวไหมเนี่ยแต่ผมอยากลองจริงนะครับผมใครที่เป็นเด็กขงก็อย่าหมั่นไส้นะคือเดี๋ยวถ้ารีวิวกรีนวูดก่อนเดี๋ยวจะมองว่าเออทำไมไม่รีวิว epic ก่อนนะซัวลงซัวเรสเนี่ยมาร่างลิเวอร์พูลครั้งแรกนะครับผมยังเปิดไม่ได้ผมยังไม่ได้เปิดนะซัวเรสผมยังไม่ได้เปิดนะครับผมแล้วก็ยังเปิดไม่ได้ด้วยนะครับผมเนาะและกรีนวูดตัวนี้ผมเปิดได้แล้วนะครับอย่างครั้งก่อนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ทีมไหนทีมไหนหรอกอยู่ที่พร้อมหรือเปล่าพร้อมอันไหนก่อนนะครับผมแล้วก็คนดูอยากดูอันไหนมากที่สุดนะครับผมไม่รู้ว่ากรีนวูดกับซัวเรสเนี่ยในเกมแน่นอนฮะการ์ดเขียวมันสู้ epic ไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าเรื่อง limited เนี่ยกรีนวูดมันรอมัน สี่ห้า ปีเลยนะทุกคนนะ <laughs> การ์ดเขียวอะ นะใจผมอะอยากลองกรีนวูดด้วยนะครับเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอจังหวะก่อนแล้วกัน ถ้าลงกรีนวูดก่อน ถ้ารีวิวกรีนวูดก่อนก็อย่าเพิ่งด่ากันนะ เพราะว่าตอนแพ็คแมนยูคุณย่าเนี่ยผมก็ไม่ได้รีวิวนะเห็นไหมตัวแมนยูผมก็ไม่รีวิวก็มีเหมือนกันมันอยู่ที่จังหวะจริงๆนะครับ <laughs> เนาะโอเคครับมันอยู่ที่ปัจจัยจังหวะด้วยได้ด้วยหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ตัวไหนคนดูอยากดูมากที่สุดด้วยนะครับมันมันมีหลาย ๆ อย่างนะที่สำคัญคือผมมีด้วยหรือเปล่าด้วยนะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับเท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับโอเคครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวนะครับอ่าคลิปรีวิวไปลงในช่องนั้นนะครับผมส่วนใหญ่นะก็ติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.